ชุด ห้า กิโลวัตต์ ที่ใช้แผงขนาด ห้าร้อยห้าสิบห้า กับ หกร้อยยี่สิบ ต่างกันยังไงครับ
อ๋ออย่างนี้ต้องมองก่อนนะครับ ชุดที่ใช้ ห้าห้าห้า เนี่ยที่สุมิตราเลือกใช้เนาะ เราจะใช้ไมโครอินเวอร์เตอร์เนี่ยอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับแล้วก็ต่อ เก้า แผง แสดงว่าอินเวอร์เตอร์ หนึ่ง ตัวเนี่ย ต่อกับแผง สาม แผงนะครับแต่ของที่เจ้าอื่นใช้เนี่ยนะครับเขาใช้อินเวอร์เตอร์แค่ สอง ตัว นี่ไงเนี่ยลูกค้าถามมาเยอะมากแล้วถามว่าทำไมสุมิตราถึงแพงกว่า แต่เราก็บอกลูกค้าไปนะครับ ลูกค้าก็เข้าใจว่าเฮ้ยการใช้ไมโครอินเวอร์เตอร์ สาม ตัวเนี่ย เอ ซี Power Output ของเรามากกว่า นั่นหมายถึงว่าเราผลิตไฟมากกว่าแน่นอน แต่เราก็ยังบอกลูกค้าอีกว่า ถ้าเป็นไปได้เนี่ยครับเราอยากให้ลูกค้าลงกลับมาเลือกชุดที่เป็น สี่จุดหกสี่ ซึ่งประหยัดกว่ากันตั้ง สามหมื่น นะครับแล้วลูกค้าจะคุ้มกว่าเยอะเลยนะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลทางเทคนิคนะครับแล้วหลักการที่ผมได้พูดไปเรื่อง power input กับ power output เนี่ยที่เป็น เอ ซี เนี่ยมันใช้กับอินเวอร์เตอร์ได้ทั่วโลกเลย ต้องบอกว่าการทำธุรกิจเนี่ยมันต้องอยู่บนจรรยาบรรณนะฮะซึ่งสุมิตราเนี่ยเรายึดหลักจรรยาบรรณมาตลอดว่าลูกค้าต้องมาก่อนนะต้องคุ้มก่อนนะครับแล้วเราถึงมามองตัวเรา